เอ้า มื้อนี้มานะครับพี่น้องครับอีโอ้ยนี่ มันอยู่มันอยู่ เอ้า นี่ นกคุมตัวนี้เลยพี่น้องเมื่อวานน่ะ มันสิมาแล้ว อ้าว ถึกนกคุมพี่น้องนี่ เมื่อวานมันแล่นทางพุ่นเนาะถึกหนูวายอยู่นี่มันแล่นทางพุ่น เอาก็ว่านกคุมนกคุมนี่มาแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งลังลังลุมกัน ลังลุมกับแวบๆได้ เด้โอ้ย นกคุ้มคือเก่าพี่น้องนี่ เฮ้ย นี่มันอยู่มันอยู่โอ้ย มันครับมันครับมัน เอาสบายดีพี่น้อง มายามกลับคือเก่าเนาะ ตอนนี้ก็หกโมงปลายสิบ ยังมืดๆเนาะพี่น้องนี่ บรรยากาศ อยู่ไฮ่อยู่สวนเนาะ โอ้ยมื้อนี้ก็อากาศหนาวอีกคือเก่าพี่น้อง เมื่อวานแค่แน่แหละมื้อนี้หนาวอีก มีลมออกเนาะ มายามกลับคือเก่าพี่น้อง บอนเก่าที่เดิมเนาะเฮาบ่ได้กุเนาะ เอ้ามีหยังคอยมาลุ้นนำกันพี่น้อง ลังลังนี้มัน ลั่นเนาะเมื่อวานนะก็ถือเอ้า มื้อนี้มานะครับพี่น้องครับอีโอ้ยนี่ มันอยู่มันอยู่ นี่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  โอ้ยนี่ มันอยู่พี่น้อง เอ้า หนูวายอีกแล้ว หางยาวคือเก่าพี่น้อง โอ้ยเมื่อวานเมื่อวานเอาตัวนึงอยู่หัน นี่ก็ได้อีกตัวนึงอยู่นี่โอ้ยมันอยู่มันอยู่ เอาเดี๋ยวเขาปลดกันเนาะ ลืมเอาขาตั้งมาอีก อ้าวมาอีกแล้วมาตัวหนึ่งแล้วพี่น้อง อ้าวพอได้แจวอีกแล้ว เอา เอา ใส่ขึ้นพี่น้องนี่ เดี๋ยว เอาปลาอีกคืนหนึ่งเนาะ แล้วก็ค่อยค่อยมาใส่บอลใหม่อีก ใส่ สวนบางผุนอีกเนาะ เอา ไป เดี๋ยวลุยลังต่อไปกันเลยพี่น้อง มาลุ้นมาลุ้นมาชมกันเนาะ <coughs> มาเบิ่งลังมือวาน สิมานอีกบ่ เอ้า นี่ นกคุมตัวนี้เลยพี่น้องเมื่อวานน่ะ มันสิมาแล้ว อ้าว
โอ้
ถึกนกคุมพี่น้องนี่
นกคุ้มนกคุ้ม เรียบร้อยพี่น้องนี่
เมื่อวานมันแล่นทางพุ่นเนาะ
เอาขออนุญาตปลดกันเด้อ
ถึกหนูวายอยู่นี่มันแล่นทางพุ่น เอาก็ว่านกคุมนกคุมนี่มาแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งลังลังลุมกัน ลังลุมกับแวบๆได้ เด้โอ้ย นกคุ้มคือเก่าพี่น้องนี่ เฮ้ย นี่มันอยู่มันอยู่โอ้ย มันครับมันครับมันนกคุ้ม นกคุ้มนกคุ้ม เอามาแล้ว มานสองลังซ้อนเลยเนาะนี่บ่อนี้กับมานบ่อนี้กับมานโอ้มานคักมานคัก เอาขอเอาเหยื่อกันเนาะ มาใส่ไหมเหยื่อหมดเนาะมันกินเนาะ เพราะว่ามันมาก่อนมันมา ตอน ตอนเที่ยงนี่เนาะมันมาเนาะน่าจะแมนถ้าเขายาม ตอนแรงเมื่อวานนี่เออพอดี นี่พอดีเหยื่อหมดเลยเพราะว่าหนูก็ยังมาเข้ามากินนะ อ่ะเดี๋ยวขอ หาเหยื่อก่อนเอาเหยื่อก่อนเนาะ เอาพี่น้อง ใส่คืนเนาะนี่หลังนี้ก็ใส่คืนหมานหมดสองแล้วเนาะโอ้ยหมานนี่ อ่ะมาเลยมาลุ้นหลังต่อไปกันพี่น้อง เอา หลังนี้ก็มาอีกพี่น้อง ต่อกันเลย <coughs> ตัวน้อยตัวดำๆเห็นบ่ เออ มาแล้วมาแล้ว เอาขออนุญาตปลดก่อนพี่น้อง <coughs> เอา <coughs> มาอีกแล้วครับพี่น้องครับ นี่ เอาใส่ไก่ปลาเนาะ นี่มาแล้วนี่นี่นี่ เห็นบ่นี่ มาแล้วมาหนูเนาะเอาใส่ให้ไก่ปลา เอามาหนูก็เอาพี่น้อง นี่หลังนี้แล้วเอาใส่ไก่ปลาเนาะ พอไก่ปลาเห็นไก่ปลามันเขี่ยเนาะ เอามาแล้ว มาอีกแล้วมาอีกตัวพี่น้อง เอาขออนุญาตปลดก่อนเด้อครับ เอาใส่ขึ้นพี่น้อง วิธีการ วิธีการใส่ของบ่าวคุณเนาะประมาณนี้ เอาหรือหลังต่อไปพี่น้อง โอ้มานอยู่เสานี้นะ บอกเลยโคตรมาน <coughs> หลังนี้อีกเอาเอาเห็นเนี่ยเอามานอีกแล้ว โอ้มานคักมานคักพี่น้องเอ้ย <coughs> เด้เห็นบ่ขาวๆนะ โอ้มานคักมานคัก ไอ้น้อมืดๆกระไดกองอ่ะนี่ นั่นแหละมาเนาะ อ่ะ มาอีกแล้ว หลังคุณมานหลังนี้กับมานอีกพี่น้องโอ้ คักหลายคักหลาย คักลากครับผมอ่ะขออนุญาตปลดกันเด้อ เอาใส่คืนเนาะพี่น้องใส่คืนใส่คืน มาต่อหลังนี้อีกพี่น้องเอ้าหลังนี้ก็มาอีกแล้วโอ้มานคักมานคักพี่น้อง นี่เห็นปะ อืม โอ้มานคักพี่น้องสาวนี้ เห็นปะขาวนะนี่ โอ้หมานบักคักสาม สามติดเลียนกันเลยเนาะหมาน ถือเบิดสาม เลียนกันถือเบิดสามโอ้ยคักหลายคักหลายพี่น้อง อืม บ่อนี้ กับบ่อนี้โตใหญ่แน่พี่น้อง บ่อนั่นกับบ่อนี้ อ่าขออนุญาตปลดก่อนหมานคักสาวนี้นะ บ่อนี้อีก มาลุ้นบ่อนี้อีก แทนแทนแทนอ้าว เห็นบ่ โอ้ยยังคือเก่าพี่น้อง เห็นบ่ยังขาว มันยังมืดโอ้ ตาเวนกำลังสอง กำลังออกเนาะ ตาเวนกำลังออก มื้อนี้ มาเสาๆเนี่ย ยามลกมันเนาะ ลกมันเนี่ยได้ ส่วนหนึ่งแล้วเนาะ ใส่บ่บ่นี่ใส่บ่ อ้าวใส่บ่ โอ้เอาบ่ใส่เนาะ ทำใส่มันพอดีเลย รู้สึกคือว่าใส่เนาะ แบบนี้เนาะ โอ้ใส่พี่เนาะ ใส่นี่โอเคอยู่ ไปลุยกันต่อ ตอนนี้เอาใส่ อ้าวมาอีกแล้ว โอ้โหมาคักพี่น้อง เห็นบ่ขาวนะ ขาวนิดนิวนิดหน่อย เอาขออนุญาตปลดกัน มานคัก เดี๋ยวแล้วเนาะเอาใส่บ่นี้ ตึกตัวน้อยนะเมื่อกี้นะตึกตัวน้อยเนาะ อ่ะ ตัวน้อยก็เอาพี่น้องมาเบิ้งหลังนี้อีก โอ้หลังนี้พลาด ขาวๆ ไป หลังตรอตรอไปกันเลย <coughs> เอาหลังนี้หมานครับ เด้ โอ้หมานคักหมานคัก นี่นี่นี่ อืมหมาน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  เอาขออนุญาตปลดกันเด้อ โอ้หมานคักพี่น้องเสาร์นี้ พอได้แจ้วพอได้แจ้วบัดนี้ อ่ะ นี่ เอาใส่บ่นั้นบ่บ่มานเนาะบ่มาเลยครับบ่นี้ มาน นี่ โอ้มานคัก ป้าเถอะ ยังอีกบ่หลายหลังพี่น้อง กำลังมัน ใส่คืนละ นี่ ตัวใหญ่เติบพี่น้อง ลุยหลังต่อไปเดี๋ยวมาสรุปแต้มเนาะ ยังอีกบ่หลายหลังพี่น้อง โอ้ย ยังอีกบ่หลายหลัง โอ้บ่นี้เฮาบ่ใส่พี่น้องคันเฮาใส่นี่ บ่นี้แหละมัน เอาเหยื่อเอ้ยเอาเอากลับเนาะ สุดนั้นนะโอ้ ทางมันคักขนาด ใส่นี่บ่พลาดอีกแล้ว นี่เบิ่ง เออทางมัน ทางมันยังไม่ไหมแต่มันไปทางนั้น อ้าว โอ้ยใส่บ่นี่โอ้ โอ้ บ่แม่นบ่นั่นแหละ บ่นี้อีกบ่นี้ตี้เฮาใส่ โอ้บ่แม่น <laughs> บ่เก่าหั่นแหละ บ่นี้เฮาใส่บ่นี้บ่ เฮามักลืมนะโอ้บ่นี้แหละอ้าวมาอีกแล้ว โอ้มานคักพี่น้อง เมื่อวานก็มานมื้อนี้ก็มานอีกแล้ว นี่ เห็นบ่ ซุมก้องซุมก้องเด้ เด้ โอ้มานคักพี่น้อง มื้อนี้มาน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  เอาขออนุญาตปลดกันเด้อ เอาใส่คืนละนี่ มันอยู่มันอยู่เอาอยู่หลังต่อไปกันพี่น้อง โอ้ถงกันหนักๆอยู่ เดี๋ยวค่อยมาเบิ่งแต้มน้ำหลังเนาะ โอ้หลังนี้ยังคือเก่า หลังนี้คือเก่าพี่น้อง อืม บนนี้ก็โอเคอยู่เลย บอนไซก็ได้ <coughs> โอ้คักคักคักพี่น้องสระนี้ ถือเรียนติดเรียนติดกันเลย ถือลังเรียนลังเรียนเลยเนาะถือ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 เลย ฮะมาเบิ่งลังนี้อีกพี่น้อง อืด โอ้ยยังคือเก่า ใช่ไหม เห็นบ่ เห็นละหกลายหกลาย เอา เอาไว้บนนั้นแหละ เบิ่งลังต่อไป ยังอีกบ่หลายหลัง เบิ่งเขาเก็บแคมพี่น้อง อ้าวแคมเฮาอยู่ไสเลย <coughs> เอาไว้เอาไว้มื้อวานอยู่ไสแล้ว แคมเฮา มันไหนแถวนี้นี่ ส่งสีลืมๆนะแถวนี้นะ ไม้มันอยากคือกัน โอ้ซีเมนหลังสุดท้ายบ่ ซีเมนอยู่หลังสุดท้าย ตืด ตืดตืดตืด แม่นเด้หลังสุดท้าย เอาใส่บ่ เอาใส่ที่บ่นี่ โอ้ยแม่นแหละเนาะสีเหลืองๆเบิ่งทรง โอ้ทางหมูป่าพี่น้อง ขนาด ได้หยอดไว้ นี่หลังสุดท้ายพี่น้องเอ้า หลังสุดท้ายมานบ่ มานบ่ เอ้าลัน ลันพี่น้องโอ้มานอยู่มานอยู่ มานอยู่พี่น้องแต่ว่าตัวน้อย อ้าวหลังสุดท้ายมานอยู่ นะ อ้าวขออนุญาตปลดกันเด้อนี่ ตัวน้อย นี่ตัวน้อย ขออภัยเด้อพี่น้องที่ถ่ายแบบบ่ชัดบ่เจนเนาะ ก็ เคยแจ้งแล้วเนาะว่า <coughs> มันเสียงเนาะมันเสียงต่อซองเฮาเนาะ อืม เพราะว่าผ่านมาก็เคยถ่าย แบบชัดเจนเนาะมันก็เลยเสียงเนาะ เสียงต่อซองเฮา มันเสียงเนาะ เราก็เลยบ่ถ่ายแล้วบ่ถ่ายแล้วบ่ถ่ายแบบ จะแจ้งเนาะก็ขอโทษขออภัยนำ ซองเฮาบินแล้วเนาะ ตอนนี้ก็ยังบินอยู่ บินเทิงอากาศ งงเลย อ่ะกลับกันพี่น้องค่อยมาเบิ่งแต้มนำกัน อืมมันก็ได้ มีแต่หมูป่ากินเนาะ มาบอกเรื่องซองเนาะเราก็อยากถ่ายแบบ ชัดๆให้พี่น้องเบิ่งเนาะ แต่ว่า มัน ผลกระทบต่อซ่องเฮาพี่น้องเอ้ย ซองเฮาโดนปิดสร้างรายได้เบิดซอง อ้าวขึ้นหอดทางแล้วก็ มาเบิ่งแต้มน้ำกันพี่น้อง ได้หลายเติบอยู่เสาร์นี้นะ เอาพี่น้อง <coughs> นี่แต้ม ได้หลายเติบอยู่ เหงื่อเขาเนาะ อ่ะมานับแต้มกันพี่น้องหนึ่ง สองสามสี่ห้า หกเนาะ บ่มีหาง เจ็ดแปดเก้าสิบโอ้หนูได้สิบโต แล้วก็สิบสองโตกับนกพี่น้อง หนูได้สิบโต นกได้สองโอ้ยหมานคัก นกกับบ่เว้นพี่น้อง อ้าวหมานอยู่หมานอยู่พี่น้องหมานคักหมานคักเสาร์นี้ อ่ะพอได้แจ้วพี่น้อง พอได้แจ้วเมื่อ ลกมัน ลกมันแล้วเนาะเริ่มลกมันแล้วพี่น้อง อ้าวคลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงสำนี้เนาะ ฝากเป็นกำลังใจกดไลค์กดติดตามเนาะเพื่อเป็นกำลังใจ ให้บ่าวคุณเฮ็ดคลิปต่อต่อไปเนาะ อยู่กับธรรมศาสตร์พี่น้อง ยังอีก เสาร์สุดท้ายเนาะเสาร์สุดท้ายเราสิเปลี่ยนใส่แล้วเนาะเราสิเปลี่ยนใส่เบื้องพุ่นนี่เนาะเบื้องพุ่นมันจะมีป่าเนาะพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวจะสิลองใส่ผักเบื้องพุ่นสิลองค้างคืนคือ แบบนี้เนาะว่ามันสิหมานหรือบ่ อยู่นี่ก็บ่เคยค้างคืนเนาะพอค้างคืนก็ได้หลายโตอยู่ นี่สิบโตสิบสองโตกับนกพี่น้องโอ้ อ้าว ขออนุญาตเมื่อกันเด้อเด้ ตูบเฮาอยู่พุ่นพี่น้อง อ้าวปีนี้สิได้มันจักกิโลจักโตนเนาะครับบ่ฮู้บ่ ส่วนนี้บ่บ่ทันได้ลกเนาะ เอามาไปลกพุ่นสวนพุ่นโคตรแข็งเลยพี่น้อง มันยังมีหักใหม่เนาะส่วนใหม่ๆยังเฮ็ด ปีปีแรกเนาะ เอา กลับก่อนพี่น้อง อ้าว สบายดีเนาะ